ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยพระยาสุเรนทร์ซอยสิบสี่นะครับมีที่ดินแปลงสวยๆนำเสนอหนึ่งแปลงนะครับหนึ่งร้อยตารางวา แปลงนี้นะครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับแปลงนี้นะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับถมแล้วก็หน้ากว้างประมาณสิบหกเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเมตร ตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับเข้าจากถนนพระยาสุเรนทร์นะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับจากถนนรามอินทราก็ประมาณสักสองกิโล ซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้านะครับออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วนะครับ นี่เลยนะครับลึกเข้าไปประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับจุดเริ่มต้นแนวเขตก็ นี่ขอบรั้ว คอนกรีตนี้เลยนะครับตรงต้นกล้วยนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆทำเลดีนะครับเข้าพระยาสุเรนทร์มานิดเดียวนะครับประมาณสักหกร้อยเมตร สุดแนวเขตก็ตรงเสาปูนตรงถังขยะตรงนั้นเลยนะครับสิบหกเมตรครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตสาธารณะสิบหกเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะครับก็ชน กำแพงรั้วคอนกรีตนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินนะครับแถวพระยาสุเรนทร์แถวบางชันแถวรามอินทรานะครับปลูกบ้านทำออฟฟิศแปลงนี้น่าจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับลองแวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับนี่นะครับ สำหรับรีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับพระยาสุเรนทร์ซอยสิบสี่นะครับเข้าซอยมาสักหกร้อยเมตรนะครับก็ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย